ต่อมาราศีกันครับราศีของผมราศีกันเนี่ยถ้าเปรียบกับเทพกรีกนะฮะจะเหมือนเทพองค์ไหนครับ
ราศีกัน อ่าอาทินาครับเทพอาทินา
อืม
เป็นเทพแห่งกลยุทธ์สงครามและปัญญา
อืมอ่ากลยุทธ์
ใช่ครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งสงครามเหมือนกันแต่จะออกแนวกลยุทธ์และการวางแผนมากกว่าเขาจะรู้สึกใช่ใช่เหมือนประมาณว่า
บุญสายบุญ อืม
ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอ่ะขอแค่แบบรู้ไส้ศัตรูอะเขาจะชอบ
อ่า
เขาจะ happy กับแบบนั้นมากเพราะฉะนั้น คนราศีกันเนี่ยถ้าเขาจะลงอะไรบางอย่างหรือฟันดาบลงไปก่อนที่แบบ จะทำอะไรเขาจะต้องศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่สิ่งที่ออกจากปากเขามันคือสิ่งที่มั่นใจแล้วอะ
คือเขาทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยคือชัวร์แล้ว
ชัวร์แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกน้องหรือใครก็ตามที่เดินตามหลังอะโอเคเตรียมเดินตามได้เลยถ้าเขาพูดมาว่ามันได้มันต้องได้
อืม ก็คือได้ อ๋อมันต้องได้หรือว่ามันคือได้จริงๆเอามันต้องได้
ประมาณนี้ครับ มันมันมันต้องได้ มันต้องได้ด้วย
เอามันมีความเอาแต่ใจ
มันได้จริงๆแล้วมันต้องได้ด้วยมันมันจะมีความเอาแต่ใจนิดนึงประมาณนี้ครับจะมีความแบบมั่นอกมั่นใจมีความเอาแต่ใจเล็กๆอยู่ในชาวราศีนี้ครับ
อ่าเพราะฉันศึกษามา อ่า อืม อืม อืมอืมก็มีความเป็นผู้นำมาแหละ
ใช่ครับมีความเป็นผู้นำ
ลักษณะผู้นำที่มีความคิด
มีความเป็นคิดมีมีความคิดที่ค่อนข้างชัดเจน
นะฮะเพราะฉะนั้น อืมอืมอืม
แล้วถ้าสมมติว่าใครไปแตะในกระบวนความคิดของเขาที่เขารู้สึกมั่นใจว่าโอเคฉันเตรียมการมาดีพอแล้วระวังโดนเขาแบบว่าหลังแหวนเอานะ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ หรือไม่ก็ไซโคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงไหมจริงไหมเวลาเวลาแบบว่ามีความคิดเห็นตรงข้ามกับกับพี่ที่เป็นราศีกัน
เอาทำไมทีมงานดูเงียบๆ
<laughs> อ่ะอันนี้คือด้านดีของเขาแต่ถ้าเป็นด้าน dark นะครับถ้าถ้ามีคนทำให้ชาวราศีกันเดือดหรือว่าเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยเขาจะเหมือนกับเทพองค์นี้ยังไง
<laughs> อืม เขาเป็นจริงๆเขาเขาเป็นคนเห็นใจคน
อืม
ราศีกันเป็นคนเห็นใจคนแต่ถ้าบทจะไม่เอาคือไม่เอาเลย
เด็ดขาด
เด็ดขาดแบบตัดคือตัดฉึบประมาณเนี้ยครับ
อืม
เหมือนกับเราไม่จ่ายค่าไฟแล้วเขามายกหม้อไปอย่างเงี้ยถ้าชาวราศีกันก็โอ้ไปเอาคืนที่การไฟฟ้าเลยครับอย่ามายุ่งกับผม
อืม อื
อ่าอะไรประมาณนี้คือแบบตัดไปเลยแล้วก็ให้ไปจัดการชีวิตเขาเองเขาจะไม่มายุ่มย่ามหรือหรือกลับมาโอเคอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่อนข้างยากมากๆอืม
ม ตัดคือตัดคือตัดแตกคือแตกขาดคือขาด
ตัดคือตัดเลยแตกคือแตกจบจบไปเลยดีกว่า
นี่คือความเป็นด้านมืดของราศีกันไม่มีแบบเหมือนไม่มีประนีประนอม
ใช่ครับ
ถ้าตัดสินใจเหมือนด้านดีเลยตัดสินใจแล้วคือเด็ดขาด
เด็ดขาด
อืมโอเคสำหรับคนชาวราศีกันนะครับตรงไหมคุณเป็นคนเด็ดขาดแบบนั้นหรือเปล่าตัดคือตัดอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะคอมเมนต์ลงมาหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างคนเราราศีกันนะฮะ เขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าลองคอมเมนต์มานะครับ